ต่อเนื่องมาดูประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่งเช้านี้
ครับ
กรณีของธนบุรี Healthcare Group เมื่อวานเนี่ยราคาหุ้น ปิดกระโดดนะฮะ
ครับ
ขึ้นมาถึง สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มาปิดที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ มูลค่าซื้อขายเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านบาทโดยประมาณ
ครับ
ก็มีกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหาร
อือฮึ
เอ่อเบื้องต้นมีมติ ปลดนายแพทย์ธนาธิปสุภประดิษฐ์ออกจากตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารหลังจากก่อนหน้านี้ นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนบอร์ดใหญ่ของธนบุรีเนี่ย
ครับ
มีมติอนุมัติแต่งตั้ง นายแพทย์เอื้อชาติกาญจนพิทักษ์นะครับขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท แทนคุณจารุวรรณวนาสินซึ่งเป็นภรรยาของหมอบุญวนาสิน
อือฮึ
อันนี้เป็นกระแสข่าวว่าเอ็กซ์คอมเขาประชุมกันแล้ว
อา ครับ อา
จะปลด
ครับ
หมอธนาธิปออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ
อือฮึครับ
นะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลคุณสุภชัยฮะเนื่องจากถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขตรงนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
บอร์ดบริหารมีหน้าที่ต้องรายงาน
อือฮึ
บอร์ดใหญ่
อา ต้องรายงานบอร์ดใหญ่
ต้องชงเรื่องเข้าบอร์ดใหญ่
ครับ
เพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อาใช่
นะซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
อืม
ถามว่าเรื่องนี้มันมีความเชื่อมโยงอย่างไรกับกรณีของหมอบุญวนาสิน
ครับ
ก็เป็นที่น่าสนใจว่าหมอธนาธิปเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีนะฮะ
ครับ
ว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้ปฏิบัติงาน
อือฮึ
ที่อยู่ใกล้ชิดกับหมอบุญมาเป็นเวลานาน
อา ๆ ใกล้ชิดนะ ใกล้ชิด
และมันมีประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันอยู่ในยุคสมัยที่คุณหมอธนาธิปเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของธนบุรีด้วย
อา ๆ ๆ
นะเรื่องราวก็ตามที่บริษัทเขาออกมา
ครับ อือฮึ
เรียกร้องทวงคืนทรัพย์สินของเขา
อา
ว่าเอ๊ะมันมีการทำธุรกรรมแปลกๆนะ
ครับ
ที่ว่าบริษัทย่อยของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปสองบริษัทไปปล่อยกู้ให้กับบริษัทส่วนตัวของหมอบุญ
ครับ
มันมีกรณีที่บริษัทย่อยไปสั่งซื้อเครื่องมือแพทย์จากสิงคโปร์นะเป็นการสั่งซื้อจากบริษัทที่จดจัดตั้งขึ้นมาแบบเฉพาะกิจที่เรียกว่า Special Purpose Vehicle เอสพี
อืม
วี
อา
นะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าธนบุรีจ่ายเงินไป ห้าสิบห้า ล้านแต่ไม่ได้ของกลับมา
เออ ๆ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ได้มีการระบุว่าเอ๊ะมันเป็นการกระทำของหมอบุญหรือเปล่าที่ไปอยู่เบื้องหลังบริษัทในสิงคโปร์นั้น
อือฮึ อืม
เป็นการตั้งข้อสังเกตว่ามันหายไปไหน
อา มันหายไปไหน <chuckles> มันหายไปไหน ห้าสิบห้าล้านนะ
ฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคสมัยที่หมอธนาธิปนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ถือว่ายังเป็น
ครับ
ซี อี โอ นะเพราะยังไม่มีมติจากบอร์ดใหญ่
อา อาใช่
ในเรื่องของการถอดถอนหรือว่าปลดออกจากตำแหน่ง
อือฮึ ครับ
ก็น่าสนใจ ว่าไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มันผ่านหูผ่านตาหรือมันคลาดสายตา ซี อี โอ ไปได้อย่างไร
อืม ๆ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  มัน มันผ่านตาไปได้ไง ผ่านไปได้ไง เออ
ซึ่งข้อมูลในเรื่องของมติบอร์ดบริหารนะครับ
อือหือ
ก็เปิดเผยโดยแหล่งข่าวในธนบุรี Healthcare Group เองนั่นแหละ
ครับ
โดยมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าการปลดหมอธนาธิปนั้นขณะนี้ก็เตรียมที่จะมีการแต่งตั้ง
ครับ
นายแพทย์ไพบูลย์เอกแสงสีผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิภารามพัฒนาการ
อือหือ
และเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มโรงพยาบาลวิภาราม
ครับ
ภายใต้บริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงเข้ามาดำรงตำแหน่งแทน
อืม
แล้วก็ปัจจุบันต้องบอกว่านายแพทย์ไพบูลย์เนี่ยเป็นนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนคนใหม่
อ่า
เอาละในแง่ของความรู้ความสามารถตรงนี้เราคงไม่สามารถไปวิพากษ์วิจารณ์ได้
ครับ
นะฮะก็ทั้งสองท่านก็เป็นหมอทั้งหมอธนาธิปทั้งหมอไพบูลย์นะ
อือหือ
ส่วนตัวผมก็เคยได้สัมผัสกับบุคคลทั้งสองท่านมา
ครับ
มากน้อยว่ากันไปนะฮะก็ในเรื่องความรู้ความสามารถคงไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่เอาในเชิงของนัยยะ
ฮะ อือหือ
ต้องบอกว่าถ้าตามข่าวนี้หรือว่าข่าวนี้เป็นจริงเนี่ย
ครับ
นั่นเท่ากับว่ากลุ่มรามคำแหง
อือหือ
ก็เล็งเห็นว่าสถานการณ์ขณะนี้ของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในขั้นวิกฤต
อืมอืมใช่
วิกฤตในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าบริษัทจะเจ๊งมันไม่ใช่ในแง่นั้น
อืม อ่า
วิกฤตในที่นี้เนี่ยหลักๆหนึ่งเลยนะ
อือหือ
มันเป็นเรื่องของวิกฤตศรัทธา
อ่าวิกฤตศรัทธา
แล้วอย่าลืมว่าธุรกิจที่ให้บริการทางการแพทย์
อือหือ
มันก็คล้ายๆกับธุรกิจให้บริการทางกฎหมาย
อืม
นะที่ทุกอย่างเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยความน่าเชื่อถือ
อ่า
งั้นพอมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วยิ่งธนบุรี Healthcare Group เนี่ยเป็นนิติบุคคลที่จดจัดตั้งในรูปแบบของบริษัทมหาชนจำกัดแล้วก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนั้น
ครับ
มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมันอาจจะไม่สู้ดีนักนะฮะงั้นในเชิงของนัยยะการตั้งอาจารย์ไพบูลย์ขึ้นมาซึ่งปัจจุบันเป็นนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ผมเชื่อเลยว่า
อือหือ
ไม่มากก็น้อยมันเกี่ยวข้องกับการเรียกคืนความเชื่อมั่นให้กับตัวบริษัทด้วย
อืมอ่าตรงนี้น่าสนใจนะเพราะว่าที่สำคัญคือ ข่าวนี้ออกมาพร้อมๆกับปรากฏการณ์ราคาที่หุ้นของ THG ดีดตัวขึ้นมานะเมื่อวานสิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
มาพร้อมๆกันนะ
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นตรงนี้เกี่ยวโยงกันหรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งเป็นคำถามนะฮะแต่ว่ามันออกมาในจังหวะเดียวกันคือพอมีข่าวเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ซี อี โอ มาราคาหุ้นตอบรับเมื่อวาน
ครับ
สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ
อ้าวก็ถือว่ายังเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองทั้งในแง่ของหมอบุญเอง
อือหือ
คดีนี้ยาวเป็นหางว่าวเลย
อ่าใช่
และนี่สืบทราบมานะ
หากว่า ครับ
เอาแค่คดีที่เจ้าหนี้เขาไปฟ้องหมอบุญเรื่องเช็คเด้งเนี่ยยังไม่พอ
ครับ อือหือ
เจ้าหนี้บางรายถูกหมอบุญฟ้องกลับด้วยนะ
อ้าว ฟ้องกลับเจ้าหนี้เลยนะ
ดูสิฮะ
เออ <laughs> ฟ้องกลับเลยนะ
คือเจ้าหนี้หลายสิบรายที่เข้าไปแจ้งความเนี่ย
ครับ
หรือขณะนี้มันมีคดีบางส่วนที่ตำรวจก็ส่งไป
อืม
ให้อัยการพิจารณาแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะหรือมีการส่งศาลแล้วเนี่ย ลักษณะของคดีมันก็คล้ายคลึงกันนะ
อืม
คือเราไม่ได้สรุปข้อเท็จจริงว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ
แต่ในเมื่อมีผู้ร้องทุกข์เนี่ยเป็นจำนวนมาก
อ่า
มีเจ้าทุกข์เนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ
นะฮะ นั่นมันก็น่าจะบ่งบอกอะไรบางอย่างถึงรูปการหรือว่าลักษณะของคดีหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืมอืมอืม
นะฮะ
ครับ
งั้นนี่คือมิติหนึ่งเรื่องของหมอบุญอีกมิติหนึ่งนั่นคือเรื่องของการกอบกู้ชื่อเสียงตลอดจนการล้างบ้านของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป
ครับ
เพราะมาถึงขั้นนี้ มันคงต้องตั้งคำถามแหละ
ครับ
ว่าไส้ในของธนบุรีเนี่ย มันมีส่วนไหนที่มันเน่าเฟะไปหรือไม่
อืม
มันมีส่วนไหนที่มันกลวงในไปหรือเปล่า
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
เพราะเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้มามากมาย ก็ต้องบอกว่าทุกเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยมันมักจะทิ้งไว้ซึ่งรอยแผล
อืม
ซึ่ง ในหลายกรณีมันเป็นรอยแผล ที่ต้องเรียกว่าแผลเรื้อรัง
อ่าอ่าอ่าใช่
เป็นแผลเรื้อรังที่ ยากต่อการรักษา บางกรณีโชคดีหน่อยนะ อาจจะรู้เนื้อรู้ตัวเร็วกว่านะฮะก็ทำให้เกิดการป้องกันรักษาได้ทันเอ่อเรียกว่าทันการ
อ่า
นะฮะรอยแผลอาจจะมีเหลืออยู่บ้างแต่ไม่มากยังพอเยียวยา
อืม
นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คงต้องเฝ้าจับตามองเอ่ออย่างใกล้ชิดสำหรับกรณีของธนบุรี Healthcare Group
อืมนะครับอันนี้เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเรื่องนี้ออกมาปรากฏเป็นที่ชัดเจนนะอันดับแรกคือบอร์ดบริหารจะส่งไปที่บอร์ดใหญ่นะบอร์ดใหญ่พอมีมติรับทราบหรืออนุมัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีการแจ้งต่อตลาดทรัพย์อีกครั้งหนึ่งเพราะอันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะสำหรับตัวของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับ
อืม ครับ